ผลบอลพรีเมียร์ลีกล่าสุดโดยสังเวียนสนามหญ้า ทุกคนครับเรามาอัปเดตนะครับผลบอลของสัปดาห์ที่ 35 กัน ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ มารับชมกันเลยครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเสมอกับลิเวอร์พูล2-2 นิวคาสเซิลชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด5-1วูลแฮมตันชนะลูตันทาวน์2-1ฟูแล่มเสมอกับคริสตัลพาเลซ1-1แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสมอกับเบิร์นลีย์1-1เอเวอร์ตันชนะเบรนท์ฟอร์ด1-0แอสตันวิลล่าเสมอกับเชลซี2-2เรามาดูผลบอลของวันอาทิตย์กันบ้างนะครับวันนี้มี 3 คู่ครับทุกคนมารับชมกันเลยครับสเปอร์แพ้ให้กับอาร์เซนอล2-3บอร์นมัธชนะไบรตัน3-0และนอตติงแฮมฟอเรสต์แพ้ให้กับแมนซิตี้0-2ครับเรามาอัปเดตตารางคะแนนกันสักหน่อยนะครับทุกคนครับต้องบอกว่าจ่าฝูงตอนนี้คืออาร์เซนอลนะครับแต่แฟนๆเดอะกันเนอร์เนี่ยยังชิลไม่ได้นะครับทุกคนครับเพราะว่าคู่แข่งอย่างแมนซิตี้เนี่ยจี้มาแค่แต้มเดียวนะครับและแข่งน้อยกว่า 1 นัดด้วยสำหรับฤดูกาลนี้ลุ้นกันยันปิดฤดูกาลครับทุกคนใครพลาดก็อดแชมป์แค่นั้นเองโอเคครับเรามาต่อกันที่ทีมที่คาดว่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันซะหน่อยนะครับตอนนี้ 4 อันดับแรกเนี่ยก็ไม่น่ามีอะไรผิดคาดแล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่าครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะสำหรับวิลล่าเนี่ยตามจริงไม่มีชื่ออยู่ในหัวของผมเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าฤดูกาลนี้นะครับจะทำผลงานได้ดีนะครับจนทำให้สเปอร์เนี่ยต้องหล่นไปเล่นถ้วยเล็กอย่างยูโรป้าแทนเลยนะฮะเรามาดูกันต่อครับสำหรับทีมท้ายตารางนะครับว่าตอนนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับตอนแรกเนี่ยสำหรับผมนะครับผมคิดว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไม่น่ารอดแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากโดนตัดแต้มนะครับไปเยอะพอสมควรแต่พวกเขาเนี่ยก็กลับมาได้ในช่วงท้ายนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ 3 ทีมที่ต้องขับเคี่ยวกันนะครับก็จะเป็น Nottingham Forest Luton Town นะครับแล้วก็ Burnley เพื่อดิ้นรนให้รอดจากการตกชั้นไปเล่นแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับส่วนทีมที่ตีตั๋วนอนไปรอที่แชมเปี้ยนชิพแล้วเนี่ย1ทีมครับนั่นก็คือเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับมาถึงช่วงท้ายของคลิปนี้กันนะครับเรามาอัปเดตดาวซัลโวในฤดูกาลนี้กันต้องบอกว่า 5 อันดับแรกเนี่ยมีโอกาสได้รองเท้าทองคำทั้งหมดเลยนะครับเพราะจำนวนการถล่มประตูเนี่ยใกล้เคียงกันเหลือเกินครับใครที่เป็นแฟนทีมไหนก็เชียร์คนนั้นนะครับสำหรับผมเนี่ยคิดว่าคนที่ใกล้เคียงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับกับโคพาลเมอร์เพราะว่าตอนนี้ยิงไปคนละ 21 กับ 20 ประตูนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าดูจากจำนวนประตูเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่ายังเหลืออีก 3 นัดสุดท้ายให้ลุ้นกันทุกคนครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ